เนาะ โอ้โห สุดยอดเลยยาย
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหญิงชราวัย เจ็ดสิบห้า ขับรถสิบล้อเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างความฮือฮาและถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ในขณะนี้ภายหลังสมาชิกผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้ออกมาเผยเรื่องราวขณะที่ตนเองแวะพักรับประทานอาหารพร้อมคลิปวิดีโอโดยเผยให้เห็นคุณยายวัย เจ็ดสิบห้า ปีท่านหนึ่งที่กำลังเดินขึ้นรถพ่วงและกำลังจะขึ้นเพื่อขับรถพ่วงขนาดใหญ่โดยได้ระบุข้อความว่าแวะทานข้าวเจอคุณยาย เจ็ดสิบห้า ปีขับมา สี่สิบ ปียังมีเก่ากว่านี้ไหมโดยหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีชาวโซเชียลจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงความสุดยอดของคุณยายที่ถึงแม้อายุจะเยอะแล้วแต่ก็ยังขับได้นั่นเองท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ
คุณยายอายุเจ็ดสิบห้า เนาะ โอ้โห สุดยอดเลยยาย เอาไปให้ลูกชายดู อืม ครับโชคดีครับยายสวัสดีครับ